เศรษฐีที่ร่ำรวยคนนั้นเมื่อลูกตายก็คิดถึง ก็ให้คนใช้เนี่ยเอาอาหารไปส่งทุกวันทุกวัน ไปส่งที่ป่าช้าที่หลุม หลายปีถึง 3 ปี คนใช้ที่ซื่อสัตย์นี่ก็ไปส่งทุกวันทุกวัน มาถึงหน้าฝนวันหนึ่งฝนตกหนักน้ำออกแก่ง ในสองได้นี่เว้าภาษานี่ บ่ได้เว้าแบบโบราณ มื้อสองข้าวแจก วันนั้นฝนตกหนัก น้ำหลากมาท่วมทุ่ง คนใช้คนนี้ก็ถืออาหารมุ่งหน้าไปที่เผาศพของลูกเศรษฐี จะเอาไปเลี้ยงไปเกือไปให้กิน เพิ่นเอิ้นว่าไปผอกพาลี บ้านเฮาว่าผอกพาลีผี พาลีเป็นภาษาบาลีแปลว่าพลีกรรมของที่ยกให้ ซึ่งไปบ่ได้ น้ำออกแก่ง น้ำท่วมไหลหลวดๆ ย้านตายเว้ย ย้านน้ำพัด ย้านตายจึงน้ำ เฮาจั่งใดหนอ บ่อยากกล้าเสี่ยงปานใดแล้ว ไปนี่ย้านน้ำพัดตาย ถิ่มบ่เหรอ คันสิถือหลบเมือย้านเศรษฐีฮ้าย คันสิถิ่มก็เสียดาย คันสิกินเองก็จักจั่งใดวะ บังเอิญพระท่านก็มาบิณฑบาต หนาวสั่นงอกๆ มาคือกัน บ่มีไผใส่บาตรให้ พระก็มายืนเถลออยู่ฮิมน้ำนั่นคือกันเอง ลาวก็สิจักไปทางใด เหลียวหน้าเหลียวหลัง หันลี้หันขวางเจ้า หมอนี่ก็เลยคิดขึ้นมาได้ มาดีกว่าถิ่มเด้เนาะ เอาใส่บาตรให้พระ